คลิปนี้เป็นคลิปอัปเดตเส้นทางขี่มอเตอร์ไซค์สนุกๆกันครับ ล่าสุดก็เพิ่งไปทางแม่แจ่ม อมก๋อยแม่ตื่นฝั่งซ้ายอะครับ ฝั่งซ้ายของประเทศที่อยู่ชายแดนระหว่าง เชียงใหม่ตากแม่ฮ่องสอน เส้นทางขี่มอเตอร์ไซค์ผมว่าสนุกมาก ทีนี้ สนุกมากผมนี่คือ ถ้าเพื่อนๆจะไปก็ต้องอยู่ที่ ทักษะของเพื่อนๆดูครับว่า มันจะต้องแบ่งกัน ระหว่างคนที่ไม่เอาทางดินเลย ขี่ทางปูนล้วนๆหรือต้องการทางปูน แล้วมีทางดินแบบ ให้พอเป็นน้ำจิ้มไม่ได้ยากมากในหน้าแล้งนะครับ ก็เอาเส้นทางมาอัปเดตเพื่อนๆกัน อัปเดตเส้นทางปี 2024 แม่ตื่นไปเจดีย์โคพะโดะ แล้วก็สนามฟุตบอลที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ ก็อยู่แถบๆใกล้ๆดอยเปเปอร์ครับ เส้นทางช่วงแรกผมขอเริ่มที่แม่ตื่นครับ แม่ตื่นนี้ผมปักหมุดเริ่มที่ร้านลุงเหวง ตีนสะพานแม่ตื่นเลย ก็ตรงนั้นจะเป็น จุดที่ออกจากตัว บ้านแม่ตื่นเล็กน้อยแล้วคืออยู่ขอบบ้านแม่ตื่นแล้วก็เป็นทางหลักขึ้น ตอนนี้เส้นทางอัปเดตคือจากครัวลุงเหวงบ้านแม่ตื่นถึง แยกพระกะเซ เป็นคอนกรีตใหม่กริบ ล้วนๆระยะทางประมาณ 17 กิโลครับ 17-18 โลประมาณนี้ คอนกรีตล้วน ขึ้นเขาโค้งจัดชัน แต่สำหรับมอไซค์ผมว่า แค่นี้สบายมากครับ ก็คือเป็นทางคอนกรีต เพราะฉะนั้น สายที่ไม่เอาดินเลยก็มาถึงตรงนี้สบายๆนะครับ แต่ต้องขี่เขาขี่อะไรเป็นหน่อยนะครับ ต่อมาช่วงที่2จากแยกพระกะเซ หรือตรงสุด ทางปูนทางคอนกรีต จะมีสี่แยก ที่เราออกจากเราวิ่งมาจากแม่ตื่นครับ ก็จะเจอสี่แยก ทางเลี้ยวซ้ายเนี่ยจะไปออกบ้านเลอตอได้ อันนี้จะเป็นทางปูนล้วนไปออกแม่ละมาดได้ครับ ถ้าเราตรงก็จะเข้าตัวหมู่บ้านประมาณไม่ถึงโลนะครับ แต่เที่ยวนี้เราจะไป สนามฟุตบอลที่สูงที่สุดในประเทศไทยหรือเจดีย์โคปาโดก็จะต้องเลี้ยวขวาไปทางเจดีย์ พระกะแช ชื่อเจดีย์น่าจะเหมือนกันนะครับ คือเลี้ยว เป็นหมู่บ้านพระกะแสพระกะแชพระกะแสซอโซ่นะ ก็เลี้ยวขวานี้เลยก็จะเป็นทางดินงงๆหน่อยว่า ไหนตอนแรกไปก็งงว่าเอ้ยไหนทางวะ แต่ว่าอ๋อมันก็มีทางอยู่เลียบข้างเจดีย์ไปเลยครับ สามารถเลียบข้างเจดีย์ไปได้เลย แล้วก็วิ่งตามเส้นทางเลยมันเป็น มันมีแยกจุกจิกหน่อยแต่ว่าโดย common sense เนี่ยเราวิ่ง ตามทางหลักไปเรื่อยๆเลยครับเรื่อยๆเลยตรงนี้ระยะทาง ดินจะมี คอนกรีตเป็นบางช่วงคือช่วงที่มันขึ้นเนินชันอะไรแบบนี้ฮะ ก็จะเป็นคอนกรีตแค่ช่วงๆแต่ถ้าช่วงเรียบๆก็จะเป็นดิน เพราะสายที่ อยากผจญภัยหน่อยๆกับระยะทางช่วงนี้จากแยกพระกะเซถึง วัดโคพะโดะเจดีย์โคพะโดะประมาณ 12-13 กิโลครับก็สบายๆผมให้ขี่ไปพักภัยเต็มที่ก็ครึ่งชั่วโมงถึง 45 นาทีเต็มที่ แต่ถ้าสายแบบไม่ชอบดินมากขี่ได้ช้ามากก็ชั่วโมงนึงไม่เกินครับไม่เกินพอทดสอบเทสแล้ว ผมรถมอเตอร์นะโชคดีก็ขี่ได้เร็วกว่านี้แต่ว่า วันที่ผมไปกับน้องขี่ฟอร์ซ่า350เลย ขี่ได้คือ ที่ดูใช้เวลาดีมากๆขนาดมีจอดพักเบรกพักอะไรด้วยครับจากครัวลุงเหวงไปถึงเจดีย์โคปโดะเนี่ย ชั่วโมงนิดๆในระยะทางรวมๆประมาณ30กิโลนะฮะ ชั่วโมงนิดๆก็คือช่วงทางดำทางปูนเนี่ยพวกผมทำเวลากันได้ดีมากๆครับแต่หลังจากทางดินแล้วทางดินจุดที่เป็นทางดินน่ะ ใช้เวลาประมาณ ไม่เกิน40นาทีครึ่งชั่วโมงถึง40นาทีในระยะทาง13กิโลนะฮะก็คือขี่ไปพักไป ก็ถือว่า ไม่ได้ยาก มากแต่คนต้องขี่ดินได้ต้อง ถ้ารถออโต้จะเหนื่อยหน่อยเพราะต้องจอดพักเบรกเป็นระยะระยะนะครับมันมีบางช่วงที่ชันแต่ถ้ารถเกียร์ก็คือขี่สบายๆเลยยิ่งถ้าพวก มีโช้คดีๆหน่อยก็ลูดยาวแต่ถ้ารถเล็กเวฟหรือใครจะเอา PG อะไรไปก็ สบายเลยครับสบายสนุกด้วยระดับระยะทางประมาณ 12-13 โลเนี่ยกำลังดีเลย ไม่เหนื่อยไม่ตึง แล้วก็ วางแผนต่อใครจะไปนอนกลางเต็นท์ที่ สนามฟุตบอล ก็ได้หรือจะย้อนลงมานอนแม่ตื่นก็ได้สมมติว่า มาจากกรุงเทพนะฮะมาจากกรุงเทพสามารถขึ้นทางบ้านเลอตอเป็นทางปูนล้วนแล้วก็ไปเข้าเส้นลูกรังตรงนี้แค่12โล13โล ก็ถึงละ ขี่สบายมีทางยากแค่นิดเดียวหรือแค่ไปเที่ยวแล้วก็ลงไปนอนแม่ตื่นหรือถ้าอย่างผมเนี่ยเป็นขาย้อนกลับกรุงเทพก็ ถึง จุดนี้ก็แวะถ่ายรูปนั่ง ดูวิวอะไรนิดหน่อยแล้วก็ ลงทางแม่มาซึ่งจะไม่ย้อนทางเดิมนะครับก็จะลงไปทาง เส้นยากเลยก็เดี๋ยวไปขอเก็บไว้ในคลิปต่อไปครับเพราะจะมีรูปไปดูว่าเส้นยากเนี่ยจาก สนามฟุตบอลที่สูงที่สุดเนี่ยลงไปแม่ละมาดเส้นที่แบบชันๆเลย30โลแล้วไปออกเส้น105เนี่ย เส้นทางมันเป็นยังไงผ่านดอยเปเปอร์ผ่านดอยเปเปอร์ด้วยเส้นนี้ อันนี้ก็อัปเดตกันนะครับระหว่างเส้นทางแม่ตื่น แยกพระกะเซแล้วก็เลี้ยวขวา ไปเจดีย์โคปะโด เส้นทางสำหรับมอเตอร์ไซค์ สนุกมากๆครับ ต้องไปลองสักครั้งนะครับหน้าแล้งหน้าฝนผมไม่แนะนำครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ